สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับแม่เจนนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ย เพิ่มเติมก็คืออาหารพี่น้อง <laughs> มื้อนี้แม่เจนนี่สิมาเฮ็ดกล้วยบวชชีพี่น้อง <coughs> เฮ็ดของหวานกินอีกเด้อพี่น้องเอ๋ยอยากกินแต่ของหวานพี่น้อง <laughs> อากาศร้อนๆก็ต้องกินของหวานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เครื่องเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อันนี้คือกะทิพี่น้อง หัวกะทิเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หัวกะทิบักพร้าว อันนี้คือกล้วย กล้วยแม่เจนี่นี่เฮ็ดเป็นตอนเลยพี่น้อง แต่เฮาสิมาเฮ็ดบวดกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่เจนี่สิใส่สาคูนำได้พี่น้อง ใส่สาคูเพื่อให้น้ำมันขุ่นนำเอาแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะแม่จิแต่ว่าแม่เจนี่มักใส่สาคูนำมันแซ่บ น้ำตาลแม่เจนี่ใส่น้ำตาลทรายขาวพี่น้อง แล้วก็มีเกลือใส่เกลือนำเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากหม้อฟดแล้วหม้อเดือดแล้วเนาะพี่น้องแม่เจนี่สิเอากล้วยใส่พี่น้อง หลังจากที่ต้มเลยประมาณยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องแม่เจนี่สิตักออกวันนี้นะ เฮาสิใส่น้ำกะทิวันนี้นะ แล้วก็เกลือพี่น้อง อันนี้คือน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ แม่เจนี่สิใส่บ่ทันเบิดพี่น้องเด้อ ใส่สาคูพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่แม่จี้ต้มมาสาคูก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาคูก็ถือว่าได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่จีนี่สิซีมเบิ่งแบบหวานแล้วบ่พี่น้อง หวานบ่แห้งพี่น้อง แม่จีนี่สิเติมน้ำตาลลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบิดเลย ถือว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าให้เย็นมานี่นะพี่น้อง ยังร้อนอยู่เนาะ กินบ่ทันไหลเนาะ มาแซ่บนำแม่จีนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุขุสุขคนเด้อ <laughs> พี่น้อง ถือว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กล้วยบวชชีพี่น้องเอ๋ย <laughs> กล้วยบวชชีใส่สาคูนำพี่น้อง มาแซ่บนำแม่จีนี่เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ กล้วยบวชชีพี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้วใหม่ๆพี่น้องเอ๋ย ยังร้อนอยู่ แม่จีนี่สิไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเย็นแม่จีนี่จะสิกินเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำแม่จีนี่พี่น้อง เบิดสุขูสุขคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ๋ย กล้วยบวชชีจ้า <laughs> แซ่บจ้า.